ให้โอกาสแล้วให้โอกาสมาหลายแล้ว เดี๋ยวก็สิได้ฟ้องไปทีละเคสทีละเคสไป
บอสโจ ยมนินทร์เดือด ถูกผู้จัดงานเบี้ยวค่าตัวค่าวงหมอลำมากกว่า สี่ ล้านบาทค่ะพี่น้อง ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสที่แบบว่า ผู้บริหารอย่างเช่น ผู้บริหารของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็วงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง บอสโจ ยมนินทร์ได้ออกมาเว้าถึงประเด็นที่ตนเองน่ะโดนถูกเบี้ยวนั่นแหละ เอาง่ายๆซะก็คือบ่จ่ายค่าจ้างหมอลำ แล้วก็ได้ยินว่ากับอีสานนี่แหละเตรียมตัวฟ้องเลยสำหรับเคสเคสนี้ค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้นะคะบอสโจได้มีการโพสต์เนี่ยจะค้างอีกหรอเนี่ยค่าน้ำมันวิ่งจากอีสานกับอีสานก็เกือบจะแสนละครับ ขนาดวันนี้คิดแค่ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแรงติดตั้งบางส่วนอ่าแล้วก็มีการโพสต์อีกนะคะ บอกว่าขอประกาศอย่างชัดเจน งานวิกแม้กระทั่งงานกทมใครจัดใครจ้างก็ช่างแต่ไม่จ่ายวงครบก่อนการแสดง วงจะไม่ทำการแสดงและไม่รับคิวท่าน แฟร์ๆทั้งสองฝ่าย ผมเจ็บมาเยอะโดนมาตั้ง สามสี่ ล้านแล้ว ตอนนี้และต่อจากนี้เดี๋ยวจะขอดำเนินคดีกับคนที่ติดค้างเป็นเคสเคสไป พี่น้องพอได้เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็บอสโจกำลังนั่งไลฟ์สดอยู่แล้วก็ได้บอกถึงประเด็นนี้เหลือใจในความที่ว่าเป็นผู้บริหารเนาะแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้นั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเปิดฟังจักหน่อยสำหรับคลิปวิดีโอที่ทางบอสโจ ยมนินทร์น่ะได้มีการมาบอกถึงประเด็นนี้ค่ะพี่น้องอ่ะขออนุญาตนะคะ พี่น้องฟัง
อีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ เจอติดค้างอีกแล้ว ฉะนั้นผมขอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ต่อไปนี้ งานวิกงานลมสังกะสีนะครับ ต่อไปนี้ใครจะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อนะครับ ผู้จัดฟังไว้นะครับ ท่านต้องจ่ายก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออแล้วก็ก่อนถึงวันทำการแสดงต้องจ่ายผมให้ครบก่อน ถ้าไม่ครบผมไม่ไปทำการแสดงนะครับ วงไม่สามารถไปทำการแสดงได้ เพราะว่าผมโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ ตอนนี้สามถึงสี่ล้านแล้วนะครับ หมอลำลงทุนเยอะมากนะครับ หมอลำทุกการลงทุนครับย่อมมีความเสี่ยงผมเข้าใจผู้จัดนำเด้ครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเจ้าบ่มีทุนสำรองอย่าจัดเถอะ มันเหนื่อยเจ้าของหมอลำก็กลายเป็นต้องมาติดค้างกันเสียเวลาไปฟ้องกันอีก แล้วผมเสียเวลาเสียดายวันเวลาเสียโอกาสที่จะรับงานอื่นอีกด้วยบ่นี่นะครับ ฉะนั้นคือต่อไปนี้ใครจ้างสาวน้อยแพงใครก็ช่างนะครับ จากงานกรุงเทพหรืองานต่างจังหวัดก็ช่างนะครับ มัดจำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องจ่ายผมครบก่อน ผมค่อยจะมาทำการแสดงนะครับ โดนมาเยอะนะครับ ตอนนี้ สามถึงสี่ ล้านเลย สู่ครับนี่นี่หัวหน้าหนึ่งลุงที่ว่าว่าค่าใช้จ่ายที่หัวหน้าต้องแบกรับลูกน้อง ก็ต้องกินต้องใช้ถูกต้องครับ นี่แหละหัวหน้านี่เป็นผู้แบกรับ นี่บอยซีใช่มาคอมเมนต์ว่าน้องบอยมาคอมเมนต์ว่า ด้วยความว่าเป็นคนนับถือและใกล้ตัวผมและใกล้ตัวผมก็เจอปัญหานี้ เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอปัญหาการค้างค่าตัว จ้างงานปิดวิกมาหลายปี เพราะเราไม่ได้รับงานผู้จัดทั่วไป แต่ปีนี้ผมเจอแล้วยังไม่เคลียร์ให้ผมเลย ใกล้จะปิดวงแล้วค่าใช้จ่ายมันก็รัน มันก็ต้องเคลียร์ให้ลูกน้อง คนติดลบก็คือตัวเราในตอนนี้ก็คือหัวหน้าครับ นี่แหละครับ สิ่งหัวหน้าที่จะต้องเจอครับ ฉะนั้นก็คือผมให้โอกาสแล้วให้โอกาสมาหลายแล้ว บางคนนั้นแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีก เดี๋ยวกลับบ้านไปอีสานนี่แหละครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปอีสานนี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะได้ฟ้องไปที่ละเขตที่ละเขตไปนะครับ ก็จะได้ดำเนินดำเนินคดี แต่ละเคสแต่ละคนไป
ถือว่าชัดเจนมากๆเลยค่ะพี่น้อง พอฟังแล้วก็อ่าเข้าใจกันดีว่าจ่ายก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องจ่ายเต็มจำนวนบ่ว่าสิว่าจักแสนก็ตามแต่ตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา ถ้าไม่จ่ายเสร็จก่อนที่จะทำการแสดงน่ะคือจะไม่เริ่มเลย เพราะว่าส่วนมากน่ะสิมีการแบบว่าแสดงแล้วก่อนจั่งจ่าย แล้วบัดทีนี้ก็มีการเบี้ยวเอาไว้ก่อนจั่งซั้นจั่งซี้นะคะพี่น้อง หรือว่าบางทีได้เงินมาขาดทุงขาดทุนอ้างไปต่างต่างนานา ผู้จัดบ่ว่าสิผู้ใดก็ตามแต่คนใกล้ชิดบ่ใกล้ชิดก็ตามแต่ เพราะว่าเห็นทางบอสบอยนี่ได้เข้ามาคอมเมนต์ที่เปิดให้ฟังนั่นแหละค่ะพี่น้องว่าเจอเหมือนกันอ่าเป็นคนใกล้ชิด เห็นว่าเป็นคนใกล้ชิด แต่ก็เฮ็ดกับเราแบบนี้ พี่น้องฟังนะคะ การเป็นหมอลำเขาต้องมีค่าจงค่าจ้าง หรือว่ากี่ร้อยชีวิตค่าน้ำหมอกน้ำมูกน้ำมันโอ๊ยรายจ่ายนี่เยอะมากๆ การเป็นผู้บริหาร สามแสน บาทหนึ่งงานนี่ได้จักบาทพี่น้องคิดเบิ่งดีๆนะคะ สามแสน บาทได้กี่บาทในหนึ่งงานอ่ะ สามแสน สี่แสน เนี่ยเพิ่นได้จักบาทกันแน่รวมๆแล้วน่ะ แล้วเพิ่นก็ต้องไปเสียค่าบำนุบำรุงวงของเพิ่นอีกอ่าพี่น้อง คือเข้าใจเข้าใจผู้บริหารมากๆขนาดซอนเนยบ่แม่นผู้บริหารวงหมอลำยังเข้าใจนะคะ แล้วบอสโจก็บอกอีกว่าเนี่ยกติกาสากลแฟร์ทั้งสองข้างมันต้องแบบนี้แหละ ต้องจ่ายครบก่อนทำการแสดง เพราะว่าโดนมาเยอะ สามสี่ ล้านบาท คือต่อไปนี้ต้องใช้กฎเหล็กกฎสากลไม่งั้นจะไม่ทำการแสดง เอฟ ซี ก็บอกว่าเนี่ยต้องเข้มงวดเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องอ่าต้องเข้มงวดแล้วก็ต้องแบบว่าจ่ายทุกบาทก่อน เริ่มการแสดงไม่งั้นไม่แสดงเด็ดขาด หมอลำก็ต้องเด็ดขาดนำเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องกฎเหล็กต้องใช้แล้วกับคนที่เบี้ยว แล้วเพิ่นก็เตรียมดำเนินคดีนั่นแหละค่ะพี่น้อง เห็นบ่ว่าสิเป็นไผก็ตามแต่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอสบอยศิริชัยเนี่ย คอมเมนต์ของบอสบอยที่สาวเนยบอกไปแล้วก็ที่บอสโจไลฟ์สดไปก็คอมเมนต์บอกว่าด้วยความที่เป็นคนนับถือและใกล้ตัวผมเจอปัญหาเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอปัญหาค้างค่าจ้างหมอลำมาหลายปีแล้ว แต่เราก็ไม่ได้รับงานจัดทั่วไป แต่ปีนี้ผมเจอแล้วครับ ยังไม่เคลียร์ให้ผมเลย ใกล้จะปิดวงแล้วค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ มันก็ต้องเคลียร์ให้ลูกน้อง คนติดลบคือเราในตอนนี้ ค่าใช้จ่ายหัวหน้าต้องแบก แล้วก็พ่อวีรพงศ์ก็บอกว่าโอ๊ยเนาะลูก แล้วก็มีทางคุณแม่นกน้อยนะคะ ได้เข้ามาคอมเมนต์ คุณแม่นกน้อยก็บอกว่ากำลังใจเด้อล่ะ บอสโจก็บอกว่าคนแบกรับภาระแม่นหัวหน้าเมื่อยครับแม่ อ่า พี่น้องคือต้องใช้กฎเหล็กในตรงนี้ คือนักแสดงน่ะเขาไม่โกงอยู่แล้ว เขามา เขามาตั้งฮ้านแล้วพี่น้อง เขาบ่โกงแน่นอน เขาบ่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่ากู้ฮ้านออกไปดอกพี่น้อง เขาบ่โกง เขามีจรรยาบรรณพอ ซึ่งเงิน สามสี่ ล้านที่รวมๆกันบ่แม่นน้อยๆ และอยากให้คิดใหม่นะคะ คิดใหม่ว่าอะผู้บริหารคิดว่าเขามีเงินหลาย เขารวย หรืออิหยังก็ตามแต่ต้องคิดว่าเขามีบัญชีรายรับรายจ่าย เขามีอิหยัง เขาบ่เอาเงินบริหารธุรกิจอีกส่วนหนึ่งมาลงส่วนหนึ่ง เขาบ่เอาเงินเฮ็ดเพจมาลงหมอลำเด้พี่น้อง เขาบ่เอาเงินเฮ็ดโรงแรม เขาบ่เอาเงินเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวนี่มาลงกับหมอลำเด้ เงินหมอลำก็คือเงินหมอลำ เงินหมอลำก็คือเงินราคาเงินจ้างที่เอามาบริหาร เอามาแบบว่าหมุนเวียนกันในวงเท่านั้นค่ะพี่น้อง ต้องเข้าใจด้วย ผู้จัดก็ปิดวิกนี่แหละสำคัญมากๆ เพิ่นบ่ยากดอกคันจัดเป็นงานบุญงานวัดน่ะเพิ่นบ่ยากดอก งานวัดงานแต่งงานบวชงานหยังก็ตามแต่เพิ่นบ่ยาก เป็นปัญหาที่สุดคือปิดวิก คิดว่าหมอลำวงนี้ดังเอามาลงแล้ว โอ๊ยฉันต้องได้กำไรอย่างนั้นอย่างนี้ แต่บางทีหมอลำดัง แต่มันก็มีบางสถานที่เนาะ หรือบางวันที่มันฝนตกฟ้าร้องแหน่จั่งซี้ พี่น้องต้องเข้าใจในหม้องนี้มากๆนะคะ แล้วก็เลื่อนผลัดวันประกันพรุ่ง เห็นใจผู้บริหารเป็นอย่างยิ่งค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำช่วงนี้นี่ใกล้ปิดฤดูกาลแล้ว เชื่อว่าผู้บริหารแต่ละคนนี่หนักใจในตรงนี้มากๆ เพราะว่าต้องเอาเงินนี่มาบริหารวงต่อในฤดูกาลหน้า เอามาเฮ็ดฉากใหม่ เวทีใหม่ ชุดเครื่องขนเครื่องเพชรใหม่จั่งซี้ค่ะพี่น้องก็ถือว่าหนักหนามากๆ คนที่ต้องแบกทุกอย่างนั่นก็คือผู้บริหารวงหมอลำค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเรื่องราวมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทางบอสโจยมนินทร์นำค่ะ